สภาพอากาศช่วงนี้ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยทางคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบมาตรการรับมือฤดูฝนปี 2566 จำนวน 12 มาตรการ และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับจะทำแผนปฏิบัติการเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศได้พยากรณ์อากาศเกี่ยวกับสภาพอากาศที่กำลังเข้าสู่ฤดูฝนนะครับในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมไปจนถึงต้นเดือนมิถุนายนจะเกิดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นถึงตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง60% ถึง 80%ของพื้นที่ โดยขณะนี้ครับโครงการชลประทานสุราษฎร์ธานีได้แจ้งพี่น้องประชาชนและเกษตรกรให้เตรียมความพร้อมรับมือฤดูฝนด้วยนะครับด้วย 12 มาตรการที่เตรียมการให้ช่วยเหลือหากเกิดสถานการณ์ดังกล่าวขึ้นครับ
นะครับก็ได้ยึดถือนะครับแนวปฏิบัตินะครับ12 มาตรการรับมือฤดูฝนนะครับตามที่ครม.นะครับเห็นชอบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะทางกรมชลประทานเองนะครับก็อยากจะเรียนว่าการเก็บกักน้ำช่วงก่อนสิ้นสุดฤดูฝนเนี่ยครับในแหล่งน้ำต่างๆของกรมชลประทานนะครับ จะต้องมีการเก็บกักอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็มีการ ประเมินมีการวางแผนการใช้น้ำอย่างเหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับ ข้อแนะนำนะครับในส่วนของกรมชลประทานที่มียังไปยังพี่น้องประชาชนและเกษตรกรนะครับจะมีข้อแนะนำว่า อยากให้เกษตรกรทุกท่านนะครับมีแหล่งน้ำนะครับ ใน ไร่นานะฮะเป็นของตัวเองนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นไปตามแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับซึ่ง ทรงตระหนักถึงความจำเป็นนะครับในการประกอบอาชีพการเกษตรนะครับซึ่งจะต้องมีแหล่งน้ำในไร่นานะครับหรือที่เรารู้จักกันในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ
อย่างไรก็ตามในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมจะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงอาจส่งผลทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำด้านการเกษตรได้ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่แล้งนอกเขตชลประทานส่วนในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนขอฝากถึงพี่น้องประชาชนและกลุ่มเกษตรกรให้เตรียมการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนี้ไว้ด้วยค่ะ
ถ้าฝนตกหนึ่งก็ เรื่อง รอบการตัดยางรายได้ที่เราจะได้มันก็น้อยลงแล้วก็ สมมติว่าฝนตกแบบเนี้ยมันถ้าหน้ายางมันไม่แห้งครับ มันก็จะตัดไม่ได้ ถึงก็ ช่วงคืนแรก ที่ตัดไปอ่ะยางมันจะไม่ค่อยออก หลังจากฝนตกหนักๆนะ ที่สวนนี่มีบ่ออยู่ครับ บ่อน้ำจะไม่ขาดครับ มีบ่อครับมีบ่อลึกประมาณ25 ปอง อันนี้ขุดไว้ใช้ตั้งแต่ นานนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องน้ำนี่ก็จะไม่ค่อยห่วงครับห่วงเรื่องน้ำท่วมอย่างเดียว